พระคาถาหัวใจเศรษฐี ก่อนอื่นตั้งนะโมสามจบ และต่อด้วยพระคาถาหัวใจเศรษฐี นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อุอากะสะ อากะสะอุ กะสะอุอา สะอุอากะ ให้สวดก่อนออกจากบ้าน หรือไปค้าขาย หรือไปติดต่อธุรกิจต่างๆ ก็จะช่วยทำให้มีโชคลาภ และมีเงินทองไหลมาเทมาดังปรารถนา พระคาถาหัวใจเศรษฐีเป็นพระคาถาที่มีความศักดิ์สิทธิ์มาก แต่การจะสวดพระคาถาเพียงอย่างเดียว โดยไม่ขยันหมั่นเพียรในการทำงาน ปฏิบัติตนในทางที่ดี มีสติสัมปชัญญะ พระคาถาหัวใจเศรษฐีก็ไม่สามารถที่จะช่วยให้เราประสบความสำเร็จได้ ดังนั้นการที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จ มีโชคลาภ เราจะต้องนำพระคาถาหัวใจเศรษฐีมายึดถือปฏิบัติตามความหมายของแต่ละคำในบทสวดดังนี้ค่ะ อุ มาจากคำว่า อุทานสัมปทา คือพร้อมด้วยความขยันหมั่นเพียรในการประกอบสัมมาอาชีพ เพราะถ้าเราขี้เกียจ ถึงแม้เราจะสวดพระคาถาเป็นร้อย เป็นพัน เป็นหมื่นครั้ง ก็ไม่อาจจะช่วยเราได้ แต่ถ้าเรามีความขยันหมั่นเพียรในการทำหน้าที่ของตนเอง รับผิดชอบ ด้วยความมุ่งมั่นเอาใจใส่ ไม่ย่อท้อต่อความยากลำบาก หรืออุปสรรคต่างๆที่เข้ามา การกระทำนั้นก็จะส่งผลนำเราไปสู่ความสำเร็จ อา มาจากคำว่า อารักขสัมปทา คือการเก็บรักษาทรัพย์สินที่ได้มาโดยชอบธรรม บางคนทรัพย์เป็นสิ่งที่หามาได้ยาก แต่สำหรับบางคนการแสวงหาทรัพย์มาได้โดยง่าย เมื่อได้มาแล้วก็ไม่รู้จักเก็บ ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย ใช้เกินตัวไปตามแฟชั่น อะไรใหม่ๆที่เข้ามาก็พากันนิยมชมชอบ ถึงแม้จะราคาแพง บางคนก็ยอมเป็นหนี้เป็นสินเพื่อจะได้สิ่งนั้นมา แต่วันหนึ่งเมื่อถึงยามจำเป็นคับขัน เกิดเจ็บป่วย เกิดภัยพิบัติ หรือเหตุไม่คาดคิด ในวันนั้นอาจจะทำให้เราฉุกคิดขึ้นมาได้ว่า วันนั้นไม่น่าใช้จ่ายเกินตัวแบบนั้นเลย ไม่เช่นนั้นวันนี้เราอาจจะไม่ต้องมานั่งลำบากแบบนี้ก็ได้ นอกจากการรู้จักเก็บแล้ว ต้องรู้จักทำให้ทรัพย์ที่ได้มานั้นเกิดประโยชน์หรืองอกเงยขึ้นมาด้วย เช่น การเอาไปลงทุน หรือเอาไปฝากธนาคาร กะ มาจากคำว่า กัลยาณมิตตตา คือการคบหาสมาคมกับคนดี มีคุณธรรม มีน้ำใจ การคบเพื่อนเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เพราะถ้าเราคบคนดี มีปัญญา มีศีลธรรม ย่อมสามารถแนะนำชักชวน หรือส่งเสริมเราให้ไปในทางที่ถูก ทางที่ควร ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ ช่วยเหลือพึ่งพิงกันได้ในยามที่คับขัน แต่ถ้าเราคบคนชั่ว อาจทำให้เราเดือดร้อน หลงเดินทางไปในทางที่ผิด จากการที่เราเคยเป็นคนมีคุณธรรม มีทรัพย์ เราอาจจะกลายเป็นคนชั่วไปโดยไม่รู้ตัว ทรัพย์ที่มีก็อาจจะหมดไปได้ เพราะเหตุนี้พระพุทธเจ้าจึงสอนให้เรารู้จักการคบคน โดยไม่คบคนพาล แต่ให้เลือกคบแต่คนดี สะ มาจากคำว่า สมชีวิตา แปลว่าความเป็นผู้ดำรงชีพดี หรือความเป็นผู้ดำรงชีพสมควร หมายถึงการรู้จักใช้ชีวิตตามความเหมาะสมแก่ฐานะของตนเอง ไม่ใช้จ่ายเกินตัวสุรุ่ยสุร่าย ไม่ก่อหนี้สิน ไม่ว่าจะมีทรัพย์สินเงินทองมากน้อยเพียงใด แต่ถ้าเราไม่รู้จักประมาณตน วันหนึ่งทรัพย์สินของเราก็อาจจะหมดไปได้ แต่ถ้าเรารู้จักใช้ทรัพย์ เมื่อในวันข้างหน้าเรามีเหตุจำเป็นต้องใช้ ก็จะทำให้เราไม่เดือดร้อนนั่นเอง หากได้ประพฤติปฏิบัติตามพระคาถาหัวใจเศรษฐีทั้ง4ประการคือ ขยัน รักษาทรัพย์ที่หามาได้ คบค้า คนดี ใช้ชีวิตพอเพียง รับรองชีวิตจะต้องประสบกับความสำเร็จ และเป็นมหาเศรษฐีคนต่อไปอย่างแน่นอนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ